โอเคนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดสก์ท็อป นะครับผม พอ ก็ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรี SC นะครับผมหรือ S ทุยหรือ SZ นั่นแหละนะครับผมก็ อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมก็จะมาสอนซื้อ ID แท้ minecraft นะฮะ ก็ อันนี้เป็นคลิปแรกก็ถ้าทำอะไรผิดไปก็ต้องขอประทานอภัยนะครับ อย่างแรกครับเข้า Google ครับผม พิมพ์แล้วผม GG อ๋อ GG Keystone นะครับ Keystone นะครับโตนไม่ได้จอม กูพิมพ์ผิดเหรอ เดี๋ยว GG Keystone นะครับผม โอ้ยเดี๋ยวโอ้ย ทุยโอ้ยกูคลิกตรงนี้แม่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็เข้ามานะครับผม ให้ท่านผู้ชมล็อกอินตรงนี้นะครับผม ให้มาเนี่ยล็อกอินตรงนี้นะครับผมก็ ไปสมัครกันเอาเองนะครับ <laughs> ผมก็ลืมเดี๋ยวผมลืมรหัสไอ้ตัวนี้นะครับผม เนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยผมลืมรหัสเรียบร้อยครับผมโอเค ก็ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็เราก็จะเจอนี่ minecraft Mojang ID ID แท้ minecraft ID แท้ตัวเกมนะครับโอ้ยกดเลือกซื้อนะครับผม ก็คลิกตรงนี้ไม่ได้คลิกดิ เอาเมาส์มาแตะตรงนี้นะครับ ก็ True Money 1,050 บาท Pay สบาย อะไรวะ927 บาทนะครับผม แล้วก็โอนเงิน 889 บาทก็คือราคาตรงตัวเลยนะครับ ก็โอนเงินจะถูกกว่านะครับ True Money ก็ล่อเป็นพันกว่านะครับ ก็ <coughs> ก่อนอื่นผมยังไม่มีเงินตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถซื้อไอ้นี้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีเงิน G ตรงนี้นะครับ เข้าใจไหมเอ่ย ไม่รู้นะครับ โอเค ถ้าเกิดเรามีเงิน G ตรงนี้ก็สามารถซื้อได้นะครับ แต่เงิน G ต้องเท่ากับราคาที่เราจะซื้อนะครับ ก็ไปเติมเงินกันดีกว่านะครับ กดคลิกตรง ลูกศรลงมาตรงนี้ครับ กดเติมเงินนะครับ Butter Monies นะครับผมก็ ใส่ไปนะครับ ได้แล้วนะครับ ก็ เราก็จะได้ 42G มานะครับผม โอเค ต่อไปครับอีก 1,000 ทูนะครับผมนี่ได้แล้วผมอีก 893G นะครับผม ตอนนี้เราก็จะมีเงิน 893G นะครับ ไม่ใช่เราไม่ใช่ทุย ที่จริงเราได้ 851G นะครับผมแล้วมันเอาไปรวมกับ 42G นะครับ ก็ไปที่สินค้าครับผม นะ แล้วก็มาที่ เลือกซื้อครับผม ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวไป minecraft.net ก่อนนะครับ โอเค minecraft.net minecraft.net ไม่ใช่อันนี้ผิดผิดผิด ก็คือก่อนที่คุณจะ เขาเรียกว่าไงวะ แบบ คุณซื้อ ID แท้ Minecraft มาแล้วใช่ไหมครับ แต่คุณต้องเอาไป เขาเรียกว่าลงทะเบียน Mojang ก่อน เข้าใจไหมเนี่ย โอเคนะผม login ผมต้อง login ครับ register ก็ ท่านสามารถมา register ได้นะครับผมก็จะไม่สอนนะเนื่องจากไม่เสียเวลากูนะครับ ขอไปสำหรับบางคำบางคำทุยคำหยาบบางคำนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะฮะ ผมกด remember me หลายรอบแล้วนะ ทำไมมันไม่ได้วะ โอ้ย โอ้ย เสียงไม่ออกแล้ว แล้วเราก็ใส่ สิ่งที่ชอบไปนะครับตรงนี้ ปึ๊บแมป ก็ขั้นตอนนี้ผมอาจจะเซ็นเซอร์ไว้นะครับ เนื่องจาก ไม่ให้คนรู้นะครับ โอเคครับผม เราก็มาหน้านี้นะครับ GG Keystore กดสั่งซื้อนะครับ กดแน่ใจ นะครับ ถ้ากูไม่แน่ใจกูไม่ซื้อนะ ก็ให้มาก๊อปรหัสตรงนี้นะครับ ตรงที่เนี่ยมีดาวหมุนอยู่เนี่ย ก๊อปมานะครับผม แล้วก็ไปที่My account นะครับผม มาที่ redeem code นะครับ ก็ Ctrl V วางไป redeem นะครับ เท่านี้เราก็จะได้นะครับผม have read อ่านแล้วอ่านแล้ว อันนี้เขาให้ตั้งชื่อนะครับผมตัวละคร ปิ๊บปิ๊บน่า ปึ๊บน่าได้choose name คือคุณอันนี้ก็แปลว่าคุณอยากให้ไอเนี่ยตัวละครเราชื่ออันนี้ไหมอ่ะยายทุยใช่ <laughs> นะครับผมก็ได้แล้วครับผม นะ ง่ายแค่นี้เองนะครับ ไม่ได้ยาก <laughs> เสียงไม่ออก ลองมาดาวน์โหลดเกมก่อนดาวน์โหลดเกมก่อนนะครับ ก็ได้ดีแท้ Minecraft มาแล้วใช่ไหมครับ นี่มาตรงดาวน์โหลดเกม กดตรง Windows นี่ครับ Windows แล้วมันก็ขึ้นตรงนี้นะครับผม รอกดปุ๊บ กด run รอนะครับผม next next install รอ หุย มึงยังมีอัปเดตอีกเหรอ นะครับผม run run ไม่ใช่ run refresh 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 จนกว่าจะได้อ่ะเอาไปเอาไป ได้แล้วครับผมก็ตรงนี้ใส่อีเมลของคุณไปนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 นะครับ password ตับตับหน้า login นะครับ ได้แล้วแค่นี้โอ้ง่าย กูเป็นคนบ้าเลยวะ โอเคนะผม เอ้ย ปึ๊บปึ๊บไม่ใช่นี้ดิ enable snapshot นะครับ Are you sure อ่ะ sure ครับผม นี่ snapshot เอ้ย Optifine นะครับ ลองดู กด play รอ โอ้ย ก็ วิธีการเปลี่ยน skin ID แท้นี่ก็ ไปหาคลิปอื่นดูนะครับ <laughs> อันนี้ผมลืมจริงไม่ได้ดูลืมศึกษาก่อนนะครับ ก็ได้มาคือ หมัดแม่งเลยนะครับมันใช่ ก็อันนี้ก็ปิดไปเลยนะครับ เราไม่แคร์ เราไม่แคร์สื่ออยู่แล้วนะครับ แป๊บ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 เดี๋ยวแป๊บ9 นาทีนะครับผม ลงคลิปนี่10 ปีนะครับผม9 นาทีลงคลิป10 ปี ลืมไปปรับจอเต็ม เดี๋ยวเอาออกก่อน ก็สำหรับ ID แท้เท่านั้นนะครับผมก็จะสังเกตไหมครับเหลี่ยมนะครับกูลืมเปิดเสียงเกมแป๊บหนึ่งนะฮะ ปิ๊บ จะให้ท่านผู้ชมสังเกตตรง minecraft เหลี่ยมนะครับ คลิกเข้าไปเลย ก็ อันนี้ minecraft เหลี่ยมจะขึ้นเฉพาะ ID แท้เท่านั้นนะครับผมก็เราสามารถ get trial ก็คือเอามาลองก่อนนะครับ แล้วค่อยซื้อ buy เหลี่ยมนี่ก็คือแพงนะครับ ไม่ใช่เล่นๆนะ ก็ ใครอยากรู้ก็ไปหาความรู้อื่นนะครับ เดี๋ยว Java อัปเดตแล้ว โอเค ก็ ID แท้นี้สีทุย ID แท้นี้สามารถเล่น ID ทุย เขาเรียกว่าอะไรอะ ID แท้สามารถเล่นเซิร์ฟฝรั่งได้นะครับ อันนี้ลอง test ดูหน่อยเด้ ST อ่ะ test คุณลืมปรับเป็น Creative เป็นคำช่างมันนะครับ เราไม่แคร์ ก็ตัวเถื่อนนี่ก็ ช่างมันแล้วไม่แคร์นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าเรายังไม่มี skin เนื่องจากกูยังไม่ได้ใส่นะครับ ลืมวิธีใส่นะครับผม เยี่ยมไปเลยแม่ล่ะปึ๊บปึ๊บ game mode 1นะครับ ก็ จะสังเกตนะครับว่า ID แท้นี่ก็มันก็เหมือน minecraft ปกตินั่นแหละนะครับผม อ๋อ มันมี Optifine เพิ่มเข้ามาผมลืม แล้วก็ shader นะครับ shader อันนี้ผมต้องไปตั้งเองซึ่ง เขาเรียกไงวะ ในคลิปน่าจะเห็นผมเล่นนะครับ หรือเปล่า ไม่รู้อะถ้าเกิดมันแหลกผมก็ไม่เล่นนะครับ แป๊บนึงนะ ปึ๊บปึ๊บกราฟิก โอ้โหขนาดแฟนซีเนี่ย ปึ๊บ อ้าวทำไมกูเห็นในมือ What the fucking shit ช่างมันนะครับผม โอ้ย ก็เราสามารถไปเล่นเซิร์ฟฝรั่งได้นะครับสำหรับ ID แท้นี้ก็ พอเหอะนะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม